รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าคุณกำลังจับตาดูการละเล่นของเด็กกลุ่มหนึ่ง
เฮ้ยเล่นตีกันไหมล่ะ เออเอาไหมล่ะ เออเออเออเอาไหมล่ะ เออเล่นเล่น
คุณเริ่มรู้สึกอย่างไร เมื่อเห็นบางคนกำลังเริ่มใช้ความรุนแรงกลางสนามเด็กเล่น คุณควรรู้สึกแบบไหน เมื่อเห็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณในโลกไซเบอร์ แล้วความรุนแรงที่ไม่ต่างจากเหตุการณ์สามัญประจำบ้านแบบนี้ล่ะ พอได้นั่งดูบทบันทึกความรุนแรงของมนุษย์โลกเหล่านี้แล้ว เรารู้สึกยังไง เราอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ที่แต่ละตารางเมตรเต็มไปด้วยความขัดแย้งและความรุนแรงอย่างนั้นหรือ
เอาเข้าจริงแล้วความขัดแย้งมันอยู่ลึกจนถึงขนาดว่าแค่คุณเป็นอะไรเนี่ยก็ทำให้เกิดความขัดแย้งแล้ว
เราอยู่ในโลกทัศน์ซึ่งเมื่อคนเราแตกต่างกัน เราเดินหน้าปะทะกันอย่างเดียว โดยวิธีการรุนแรง
เรียกได้ว่าเรามีความขัดแย้งยืดเยื้อเนี่ยมานับสิบปีได้แล้ว ทีเนี้ยคำถามของเราก็คือเราจะออกจากจากสภาวะความขัดแย้งนี้ยังไง
เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา เรามองความขัดแย้งเหล่านั้นด้วยสายตาแบบไหน
ไม่รู้เรื่องอะไรไม่ชอบเดินหนีห้ามเดินหนี
คนเราเวลาไม่ถูกกันไม่เห็นพ้องต้องกัน ถ้าแสดงความคิดเห็นเสียมันก็จะง่ายขึ้น แต่ถ้าผมไปกดกดกดไว้นึกออกไหมครับ ผลที่ตามมาก็คือกดนั้นมันไม่ได้หายไปนะคุณ <laughs> มันไปอัดอัดถึงเวลามันก็ระเบิด เพราะฉะนั้นมันก็เกิดในครอบครัวในชั้นเรียนในชีวิตในที่ทำงาน มีโอกาสไหมที่ความขัดแย้งเนี่ยจะกลายเป็นความรุนแรงคำตอบก็คือมี พอคุณใช้ความรุนแรงยิงฆ่าฟันระเบิดหรือกระทั่งชกกันเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่า ผลของมันเนี่ยมันจะมีอันตรายต่ออนาคตต่อไปหรือเปล่า เหมือนที่เราเคยพูดมันข้ามเส้นบางอย่าง ไอ้การข้ามเส้นมีอันตรายยังไงมันไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่การข้ามเส้นมันอยู่ที่มันกลับลำบากคุณตบภรรยาไปแล้วอะสมมุตินะ มันกลับไปจุดที่ไม่ตบไม่ได้ถึงแม้คุณจะ ทำยังไงก็แล้วแต่คุณเสียใจที่เกิดขึ้นนึกออกไหมและและความสัมพันธ์มันจะถูกเปลี่ยนไปโดยสิ่งเหล่านี้พอคุณส่งกำลังเข้าไปปราบพื้นที่หนึ่งแล้วเนี่ยมันก็มีคนเจ็บคนตายนะว่ามีคนเจ็บคนตายมันก็มีลูกหลานเขามีญาติพี่น้องเขาคุณจะพูดให้ตายไปว่าเฮ้ยเสียใจนะที่เกิดขึ้นหรือว่าเป็นคือนึกออกไหม จะทำไงมันเลยยากไงเพราะฉะนั้นทำวิธีการก็คือถ้าเราป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดภายใต้การจัดการกับความขัดแย้งหรืออยู่กับความขัดแย้งโดยไม่ใช้กำลังไม่ใช้ความรุนแรงเนี่ยคือแนวทางของสันติวิธีเนี่ยมันอาจจะทำให้เราทำอะไรต่อไปข้างหน้าได้ ในความหมายเนี่ยครับ
ทุกหนึ่งนาทีมีเด็กๆเกิดใหม่ทั่วโลกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งพวกเขาแทบไม่มีอะไรเหมือนกันเลย เพราะโลกไม่ได้เป็นแค่โรงงานที่ผลิตสิ่งมีชีวิตออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกัน ความขัดแย้งแตกต่างก็เลยเป็นเสน่ห์ของการเป็นมนุษย์ที่ธรรมชาติมอบให้
ผมเองนอกจากจะมองว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วเนี่ยยังมองต่อไปด้วยว่าความขัดแย้ง มีประโยชน์นะ ความขัดแย้งอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้หมายความว่าอย่างสมมติเราอยู่ในแวดวงการศึกษาในแวดวงงานวิจัยอะไรทำนองนี้นะครับสิ่งที่ผมคิดว่างานวิจัยที่อยากจะทำก็คือการเปิดพื้นที่ความรู้ใหม่ๆและการเปิดพื้นที่ความรู้ใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่ามันทำได้ยากมากหรือกระทั่งทำไม่ได้ถ้าไม่เริ่มต้นจากการตั้งคำถามกับสิ่งที่มันยอมรับกันไว้เดิม
ถ้าไม่มีใครสักคนคิดขัดแย้งกับสิ่งที่เป็นอยู่ แล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง วันนี้ เราอาจจะเกิดเป็นทาสโดยไม่มีโอกาสได้รู้จักหน้าตาของสิทธิเสรีภาพ เราอาจจะยังเอาสีผิวมาวัดหรือตัดสินความเป็นมนุษย์แบบสุดขั้ว ผู้หญิงอาจจะไม่มีหวังได้เป็นผู้นำประเทศ หรือแม้กระทั่งได้ไปโรงเรียน และเราอาจจะยังเชื่อกันว่า โลกยังเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
ไอ้นี่มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าความขัดแย้งทางความคิดไงครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดใหม่ก็คือความขัดแย้งทางความคิดต่างหาก คือพาหะของความก้าวหน้าทางความรู้
การพยายามทำให้ความขัดแย้งหายไป อาจจะไม่ใช่เรื่องดีอย่างที่คิด
ความขัดแย้งกับความรุนแรงไม่ใช่เรื่องเดียวกัน นะครับ ความขัดแย้งสำหรับผมไม่ใช่ปัญหาความรุนแรงเป็นปัญหา ฉะนั้นโจทย์ของผมก็เลยไม่ใช่หยุดความขัดแย้งแต่หยุดความรุนแรงกลายเป็นว่าป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งแปลเปลี่ยนเป็นความรุนแรงถ้างั้นจะมีชีวิตอยู่กับความขัดแย้งอย่างไรนะครับโดยไม่ให้มันกลายเป็นความรุนแรง
จริงหรือเปล่าที่โลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยความรุนแรง
คือเราชอบอธิบายว่าโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยความรุนแรงมันเพิ่มเปรียบเทียบกับสมัยก่อน ผมก็บอกว่าภาพนี้มันไม่เป็นจริงจำนวนคนตายเพราะสงครามเนี่ยในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันสูงมาก หลังจากนั้นมันลดลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยจำนวนสงครามลดลงเรื่อยๆ จำนวน สมมุติว่าสมัยก่อนเนี่ยการจับคน เวลาจับมาก็ทรมาน การทรมานให้รับสารภาพเนี่ยเป็น ปทัสถานเป็นนอม วันนี้คุณทำไม่ได้ แล้วคุณจะเรียกว่าอะไรอ่ะ สมัยก่อนตอนการทำร้ายภรรยาการตบตีเป็นเรื่องนอม วันนี้คุณทำไม่ได้ สมัยก่อนมีทาส เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย อย่างเรื่องโทษประหารชีวิตอย่างเงี้ย โทษประหารชีวิตเนี่ย ตอนนี้มีประเทศอยู่ประมาณ สิบสี่ ประเทศที่ยังเหลือโทษประหารชีวิตอยู่ แม้แต่ประเทศมุสลิมเองเขาก็ไม่ได้ใช้ง่ายๆ ประเทศที่ใช้มากที่สุดอาจจะคือจีนอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งในกรณีนี้แปลว่าทั้งโลกเขาก็ไม่ได้ทำแล้ว เทรนด์พวกนี้ต่างหากที่หมายความว่าความรุนแรงมันลดลง
ประเด็นความขัดแย้งและความรุนแรง คือสิ่งที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยวัฒน์ สถาอานันท์เฝ้าสงสัยและสนใจศึกษา เพื่อทำความเข้าใจมานานมากกว่า สามสิบ ปี ชั้นเรียนของอาจารย์ที่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยังคงเต็มไปด้วยความสนุกสนานเหมือนทุกๆ ครั้ง จากการให้อิสระทางความคิดแก่ลูกศิษย์อย่างเต็มที่ เพราะนักสันติวิธีท่านนี้มองว่าเด็กไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับครู ตรงกันข้าม เด็กต้องเก่งและไปให้ไกลกว่าครู ประเทศถึงจะก้าวหน้า แม้แต่ในห้องเรียน อาจารย์ก็พยายามพิสูจน์ว่าความขัดแย้งไม่ใช่ปัญหา แต่ทำให้เกิดพลังสร้างสรรค์ได้ อาจารย์ชัยวัฒน์ยังถือเป็นคนแรกๆของประเทศที่สอนวิชาเกี่ยวกับความรุนแรงและการเมืองแบบสันติ การเติบโตมากับเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาและ หก ตุลา ไม่เพียงช่วยหลอมแนวคิดทางการเมืองของอาจารย์ ยังทำให้อาจารย์อดตั้งคำถามในตอนนั้นไม่ได้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย และเมื่อกลับไปศึกษาต่ออีกครั้งนั่นเอง อาจารย์ก็ได้รับการแนะนำให้รู้จักกับทางออกสำหรับความขัดแย้งที่น่าสนใจ นั่นคือปฏิบัติการไร้ความรุนแรง หรือสันติวิธี
คำอธิบายของสันติวิธีก็คือ เวลามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดไม่ใช่ยอม สันติวิธีเลยหมายถึงการพยายามที่ไปแก้ปัญหานี้
บนเส้นทางงานวิชาการด้านสันติวิธี อาจารย์ชัยวัฒน์ยังคงพยายามตอบคำถามตัวเองในวันนั้น ด้วยการค้นลึกลงไปในปรากฏการณ์ความรุนแรงต่างๆในประเทศ หนึ่งในนั้นคือ ผลงานวิจัยดีเด่นเรื่อง ความรุนแรงกับการจัดการ ความจริง ปัตตานีในรอบกึ่งศตวรรษ ของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว งานวิจัยนี้บอกกับเราว่า ชุมชนมุสลิมในพื้นที่ภาคใต้นั้นอยู่กับความรุนแรงมาเป็นร้อยปี แต่สังคมไทยมีวิธีบอกเล่าความจริงเหล่านั้นอย่างปิดบังหรือบิดเบือน จนคนในสังคมรู้สึกเหมือนว่า ความรุนแรงในภาคใต้เป็นเรื่องธรรมดา ทั้งที่เป็นสิ่งผิดปกติ ความจริงคนละชุดบนพื้นฐานวัฒนธรรมคนละแบบนี่เอง คือรากฐานปัญหาที่ควรเข้าใจ เพื่อนำไปสู่แนวทางที่จะลดความรุนแรงในวันข้างหน้าได้ และอาจารย์ชัยวัฒน์ยังได้รับทุนเมธีวิจัยอาวุโสจากสกว รับหน้าที่เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยเรื่อง สันติวิธี ความรุนแรงและสังคมไทย ซึ่งรวบรวมตีพิมพ์เป็นหนังสือแล้ว สาม เล่ม นั่นคือ แผ่นดินจินตนาการ รัฐและการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในภาคใต้ ความรุนแรง ซ่อน หาสังคมไทย เหตุการณ์วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งครบรอบ สามสิบ ปีพอดี ก็เป็นหนึ่งในงานวิจัยเหล่านี้ และความรู้ ความลับ ความทรงจำ ที่ทำให้ความรู้ด้านสันติวิธีไม่กลายเป็นความลับ หรือเป็นเพียงแค่ความทรงจำในสังคมไทยอีกต่อไป
กรณี หก ตุลาเนี่ยก็โหก็ใช้เวลานานมากเลยกว่าจะมีคนพูดถึงมันได้นึกออกไหมครับเราจัดงาน ยี่สิบ ปี หก ตุลาเนี่ยก็เมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก่อนหน้านั้นไม่มีการพูดถึงประวัติศาสตร์การเมืองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ หก ตุลาเอาเลย ก่อนหน้านั้นด้วยเหตุผลนานับประการ นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนสนใจพูดถึงมันบ้างในมิติต่างๆสำหรับผมมิติสำคัญก็คือว่ามันเตือนเราว่าเราเป็นไปได้ถึงขนาดนั้น เราทารุณกับคนซึ่ง ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะได้ถึงขนาดนั้นเราแค่เขาชุมนุมประท้วงอยู่ในพื้นที่แล้วก็ เผาเขาทั้งเป็นก็ได้เอาเขาแขวนเอา เอาเก้าอี้ตีศพอะไรเงี้ยทำได้สารพัดอย่างนะครับกับกับคนซึ่งเพียงเพราะว่าเราเห็นว่าเขากลายเป็นปีศาจไปในเวลาข้ามคืนนะที่เขาก็เป็น คนไทยเหมือนกันหรือเป็นคนในสังคมเป็นนักศึกษาด้วยเป็นอะไรด้วย
อาจารย์ชัยวัฒน์ยังย้ำว่า การวิจัยทุกครั้งคือการเอาข้อมูลมาแปลงเป็นความรู้ ซึ่งความรู้ที่ได้จากผลงานต่างๆนั้น กำลังผลักดันให้สันติวิธีกลายเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้มากขึ้น เวลาเผชิญความขัดแย้งในสังคม
ตรรกะของสงครามตรรกะของความรุนแรงเนี่ยทำให้ความขัดแย้งเนี่ยลดทอนสภาพหมด เหลือของง่ายๆ จะอยู่หรือจะไป จะอยู่ข้างอัวหรือจะอยู่ข้างอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ สามีถูกหรือภรรยาถูกประเทศไทยถูกหรือเขมรถูกอะไรเงี้ยอย่างนี้มันตรรกะแบบนี้มันไม่ไปไหนแล้วมันบังคับคุณให้เลือกแล้วตาย อยู่ในนั้นมันอยู่ในช่องเหล่านี้ความขัดแย้งในความเป็นจริงด้วยซ้ำไปมันซับซ้อนกว่านั้นไงเฮ้ยพอมันพอมันพอคุณวิเคราะห์มาแล้วคุณเห็นความซับซ้อนคุณถึงจะเห็นว่าอ่ะตรงนี้ก็ทำตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ทำตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ทำตรงนี้ได้
และนี่คือตัวอย่างอีกมากมายของคนที่เชื่อว่ายังมีทางเลือกอื่นอยู่ ลองดูไอเดียสันติวิธีทั่วโลกเหล่านี้ ระหว่างการชุมนุม Occupy Wall Street เพื่อเรียกร้องความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจ เมื่อถูกธนาคารใหญ่ของสหรัฐอเมริกายึดบ้าน พวกเขาเลยโต้กลับด้วยการขนเฟอร์นิเจอร์ทำเป็นย้ายเข้ามาอยู่ที่ธนาคารซะเลย ที่เห็นอยู่นี้คือชายชาวอินเดียแต่งหญิงประท้วงหลังรัฐบาลโทษว่าการแต่งตัวล่อแหลมของผู้หญิงเป็นต้นเหตุทำให้พวกเธอถูกข่มขืน ส่วนนี้คือไอเดียประท้วงของเหล่าคนงานในอิตาลีและสเปน ปิดท้ายด้วยภาพนี้ของจอห์นเลนนอนและโยโกโอโนะคู่ฮันนีมูนในแคมเปญ Bed In ต่อต้านสงครามเวียดนามจากบนเตียง ยาวนานตลอดอาทิตย์ ซึ่งภายหลังถูกนำมาสร้างสรรค์ใหม่ในการประท้วงการเข้าร่วมสงครามอิรักของอังกฤษ ดินแดนแห่งการดื่มชานั่นเอง เหล่านี้กลายเป็นอาวุธที่นักสันติวิธีทั่วโลกใช้ในสนามรบไร้ความรุนแรงของพวกเขา ย้อนกลับมามองสังคมไทย หนทางสู่สันติวิธีคงต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจสังคมเสียก่อน ด้วยการลองถามตัวเองว่าเราหลงยึดติดกับคำว่าเมืองไทยคือเมืองพุทธอันสงบและสันติ จนมองข้ามความรุนแรงรอบตัวไปหรือเปล่า จนเราเลือกปิดหูปิดตาไม่ฟังเสียงความขัดแย้งใดๆเลยหรือเปล่า
ผมไม่ได้หมายความว่าสังคมไทยเนี่ยมีแต่ความรุนแรงผมบอกว่าสังคมไทยไม่ได้ต่างจากสังคมมนุษย์อื่นๆคือถ้าคิดให้ดีเราก็จะบอกว่าสังคมไทยทั้งอันเนี่ยมันเหมือนร่างกายอันเดียวกันพูดพูดอย่างดีที่สุดมันเหมือนร่างกายอันเดียวกันคำถามก็คือว่าเราอะฟังเสียงต่างๆของร่างกายไหมนึกออกไหมครับเสียงท้องร้อง เสียงท้องร้องมันก็ไม่เกิดโดยบังเอิญนะมันเกิดเพราะว่ามันบอกว่าตอนนี้น้ำย่อยมันวิ่งออกมาแล้วคุณไม่ได้กินอาหารกลางวันคุณควรจะฟังมันไหมล่ะคุณถ้าคุณไม่ฟังมันคุณก็บังคับให้มันหายไปเช่นอุดหูเสียแล้วคุณบอกคุณไม่ได้ยินแต่ในที่สุดถ้าคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆคุณเป็นโรคกระเพาะเราจะทำยังไงเปลี่ยนจากการที่มองเรื่องนี้จากว่ามันเป็นเรื่องรบกวนมาเป็นสัญญาณเตือนเราจะมองมันในฐานะที่เป็นดัชนีชี้ไหมว่าตอนนี้ปัญหาในประเทศปัญหาในร่างกายของเราเนี่ยมันถึงตรงไหนแล้วนึกออกไหมถ้าเราฟังมันถ้าเราคิดมันในด้านนี้เราก็จะอาจจะกระทั่งไม่ได้ไปโกรธเขาว่าอาจจะทั้งขอบคุณเขาด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยบอกให้เรารู้ว่าตอนนี้ปัญหาเป็นอย่างนี้นะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่อาจารย์ชัยวัฒน์เริ่มบทบาทของการเป็นนักวิจัย พื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ก็เป็นเหมือนห้องเรียนขนาดใหญ่ให้ได้ศึกษาเรื่องความขัดแย้งและความรุนแรงในพื้นที่มาตลอด การลงพื้นที่เช่นนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเครือข่ายนักวิจัยอย่างต่อเนื่อง มีวงเสวนาเป็นเวทีถ่ายทอด ต่อยอด และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ใหม่ๆ ซึ่งนักวิจัยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า การทำงานกับอาจารย์นั้นไม่ง่ายเลย
นักวิจัยที่ผ่านจากชุดโครงการนี้ ผมคิดว่าทุกคนเป็นก้าวหนึ่งในการพัฒนาตัวเองนะฮะในวงการวิชาการและก็สร้างความเข้มแข็งให้กับนักวิจัยทุกท่าน
ปัญหาความรุนแรงในประเทศนั้น ซับซ้อนไปด้วยปัจจัยหลากหลายมิติ แม้แต่คำถามเรียบง่ายที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย ก็ยังยากเกินจะค้นหาคำตอบเพียงลำพัง จึงต้องอาศัยทีมนักวิจัยที่จะร่วมมือกันทำงาน เพื่อให้จัดการปัญหาได้ด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริง
เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่มีมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาภาคใต้นะครับให้เป็นหนึ่ง ในในสังคมน่าอยู่ของประเทศเช่นเดียวกัน
ความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันมีที่มา จากเงื่อนไขหลายอย่าง มันกลายมาจากความขัดแย้งความขัดแย้งนี่ก็มีที่มาเยอะแยะที่มาบางอันเนี่ยก็มีที่มาทั้งในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะคนในพื้นที่ภาคใต้เช่นนราธิวาสจนไหมคำตอบก็คือมันจนจนทัดเทียมกับภาคอีสานเลยนะในหลายๆที่ แล้วถามว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยประชากรแตกต่างจากที่อื่นไหมคำตอบคือแตกต่างมีภาษาต่างจากกรุงเทพไหมก็คือมีแตกต่างความวิถีชีวิตต่างไหมต่างประวัติศาสตร์ต่างไหมก็ต่างของพวกนี้ทั้งหมดรวมกันเนี่ยมันก็เลย เป็นที่มาของหรือไม่ใช่ที่มาที่ยืนไม่ใช่ที่มาที่ยืนของความขัดแย้งนานาชนิดที่ผสมประสานกันแล้วในแง่ประวัติศาสตร์ในแง่ประชากรในแง่อะไรทั้งหลายทั้งปวงรวมกันวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็มีตัวตนของเขาทีนี้ในบางยุคบางสมัยเนี่ยรัฐไทยก็พยายามไปลบตัวตนเหล่านี้ของเขาทั้งในทางประวัติศาสตร์ทั้งในทางอัตลักษณ์คนจำนวนหนึ่งมันก็ไม่ยอมดิ มันไม่ใช่อ่ะ
ปัจจัยปัญหาเหล่านี้คือตัวอย่างความรู้ที่ได้จากงานศึกษาวิจัยที่จะช่วยออกแบบแนวทางแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดมากขึ้น ขณะเดียวกัน ภาพของสามจังหวัดชายแดนใต้ในความรับรู้ของคนทั่วไป ยังคงคลุมเครือไม่ชัดเจน เพราะข่าวต่างๆล้วนนำเสนอแต่ภาพและสถิติความรุนแรง
ผมก็อาจจะลองชวนคุณและท่านผู้ชมทุกผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยลองพิจารณาดูว่า ไอ้สิ่งที่เรารับรู้อ่ะมันคือสิ่งซึ่งเป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติหรือไม่เป็นเรื่องปกติและเรากำลังถือความไม่ปกติเช่นเดียวกันทั้งประวัติศาสตร์และปัจจุบันเป็นบรรทัดฐานมันจะสมจริงเหรอ
โครงการวิจัยเรื่องสันติวิธี ความรุนแรงและสังคมไทย จึงไม่ได้ศึกษาแค่ความรุนแรงภาคใต้ แต่ยังมีงานวิจัยที่พยายามวิเคราะห์แนวทางสันติวิธี ซึ่งเกิดขึ้นจริง ท่ามกลางข่าวความรุนแรงในพื้นที่นั่นเอง เขาสันติวิธีมา เราก็สันติวิธีกลับ คือชื่อของงานวิจัยที่ศึกษากรณีการประท้วงที่มัสยิดกลาง จังหวัดปัตตานี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ว่าฝ่ายผู้ชุมนุมนับหมื่น และเจ้าหน้าที่รัฐ ต่างทำให้การชุมนุมสำเร็จลงอย่างสันติอย่างไร
อีกด้านหนึ่งก็คือว่าพอคุณจัดการดีมีการมีแกนนำมีการ ดูแลกันนะครับเสร็จแล้วเราก็บอกเขาบอกว่าจะใช้ความใช้สันติวิธีทุกคนยอมทำภายใต้เงื่อนไขนี้แล้วมันทำในมัสยิด มัสยิดนี่มันเป็นที่ละหมาดไงมันเป็นสถานส, สถานศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมล่ะอย่างที่คุณไปคราวแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมีเวลาของมันของความสะอาดคุณต้องเก็บเก็บอะไรคุณจะไป ช่วยช่วยอะไรไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็รู้ว่าเป็นมัสยิดเกิดมีความรุนแรงขึ้นก็ยุ่งนะทุกคนก็รู้เพราะฉะนั้นผลออกมาก็คือ การเผชิญความขัดแย้งนั้นเป็นไปด้วยสันติวิธี ภาครัฐเอง ก็จัดการเรื่องนี้โดยไม่ใช่ความรุนแรงอย่างเงี้ยน่าสนใจแล้วถามว่าทำไมภาครัฐก็บอก ไอ้ไอ้ไอ้พวกนักศึกษาที่ organize ที่จัดการชุมนุมเนี่ยเขาก็บอกเขาจะใช้สันติวิธีภาครัฐก็บอกถ้าน้องใช้พี่ก็ใช้ด้วย
ถ้าน้องสันติ พี่ก็สันติด้วย คือคำที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐบอกกับนักศึกษาผู้นำในการประท้วงครั้งนั้น และเป็นปฏิสัมพันธ์ที่นำไปสู่ชัยชนะ ซึ่งในที่นี้ไม่ใช่จำนวนศพหรือระดับความสูญเสีย แต่เป็นความชอบธรรมของทั้งสองฝ่ายในสายตาของคนในสังคม
หรือประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นในประวัติศาสตร์เนี่ยเราเป็นประเทศ เดียวละมั้งที่จัดการกับการก่อการร้ายยึดสถานทูตต่างประเทศโดยไม่มีใครเจ็บใครตาย อย่างเงี้ยและไม่ใช่ทำได้ครั้งเดียวทำได้สองสามครั้งด้วยเออ ทำได้ไง การรวมตัวเนี่ยเป็นปัญหาเป็นภัยคุกคามปราบมันเลย คุณก็จะมีแตกใบสอง สาม สี่คุณก็จะเกิดเกิดปัญหานับไม่ถ้วนไงนี่ไงคุณูปการของสันติวิธีนี่ไงนวัตกรรมของการจัดการกับความแย้งนี่ไงคำตอบว่าสังคมไทยก็ทำของพวกนี้ได้ไง
สันติวิธี หรือปฏิบัติการไร้ความรุนแรงกำลังกลายเป็นอีกความหวังหนึ่งของสังคม ซึ่งก็มีคนอีกหลายๆวงการที่เชื่อในหนทางนี้เช่นกัน
คืออยู่ที่นี่อยู่ธรรมศาสตร์แหละมันก็คนถามคนเถียงกันคนทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ แล้วเรารู้สึกว่าไม่เป็นไร ไอ้ที่เราอยากจะทำก็คือว่าอยู่ด้วยกันมันมันคนหนึ่งเหลืองคนหนึ่งแดงก็ก็ต้องคุยกันได้ก็ต้องทะเลาะกันก็ไม่ได้จะเปลี่ยนว่าเหลืองต้องเป็นแดงแดงต้องเป็นเหลืองมึงจะเป็นอะไรก็เป็นไปแต่ว่าทำยังไงถึงจะ ได้ยินคนซึ่งไม่เหมือนกับอยู่ เรื่องซึ่งคุณเห็นว่าไม่สำคัญ กระทั่งไปดูหมิ่นดูแคลนเนี่ยในสายตาคนอีกส่วนหนึ่งมันสำคัญกับเขามาก และเราจะอยู่ร่วมกันลำบากถ้าเราไม่เห็นว่าจากมุมของเขาอะทำไมมันสำคัญ
สำหรับเราไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลยออกไปเที่ยวอะไรปกติอะครับ ก็เที่ยวได้สบายครับ ไม่มีปัญหาพวกนี้ครับมาเกี่ยวข้อง ไม่ต้องระวังตัวนะใช้ชีวิตปกติอะครับ
งานวิจัยผมไม่ได้หมายความว่า อะไรทั้งนั้นแหละแต่มันหมายความว่าผมมองโลกแล้วผมประหลาดใจ แล้วผมสงสัยแล้วผมก็อยากรู้อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยคือคือผมผมบอกว่าจุดเริ่มต้นของงานวิจัยคือความอัศจรรย์ใจ
ถ้าหากนี่เป็นห้องเรียนของอาจารย์ชัยวัฒน์ อาจารย์ก็คงจะเปิดให้ผู้ร่วมชั้น หรือผู้ชมอย่างพวกเราคิดแตกต่างได้ เพราะความขัดแย้งไม่ใช่ปัญหา และคงจะดีกว่า ถ้าเราก้าวลงสนามรบแห่งความขัดแย้ง ด้วยความเชื่อว่า มีทางออกที่ไร้ความรุนแรงรออยู่ มีอาวุธที่ชื่อสันติวิธีให้เลือกจับขึ้นมาต่อสู้ และที่สำคัญ ชัยชนะที่ไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยความสูญเสียใดๆนั้น มีอยู่จริง นี่เป็นเพียงหนึ่งในงานวิจัยจากนับหมื่นชิ้น ของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สกว ยังมีงานวิจัยที่พร้อมเปลี่ยนแปลงสังคม รอคอยคุณให้เข้าไปพิสูจน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที อาร์ เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ติดตามย้อนหลังที่ ทีวี ดอท ที อาร์ เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช